เมื่อหญิงสาวอยากเป็นนางแบบ แต่ทว่าเธอได้ถูกหลอกไปขังไว้ไลฟ์สด แล้วท้ายที่สุดจะเป็นเช่นไร สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Model Murders ก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าไม่ชอบการสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้ากดกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมก็มีของอร่อยมาแนะนำไส้กรอกเก้าแซ่บอีสาน ไม่ว่าคุณจะทำเป็นกับแกล้มกับข้าวหรือกินเล่น เลือกทอดหรือย่างไส้กรอกจะมีความนุ่มเด้งอร่อยและสีสันสวยงามน่ารับประทาน ที่สำคัญมีอย.สะอาดถูกหลักอนามัย อร่อยแท้แน่นอนต้องไส้กรอกเก้าแซ่บอีสาน บอกว่ามาจาก BT2 Movie มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หนังเปิดมาที่ตัวเอกของเรื่อง เธอมีชื่อว่าเกต ความฝันของเกตเนี่ยคือได้เป็นนางแบบมืออาชีพ ครั้งนี้เกรซได้มาถ่ายแบบกับช่างภาพคนหนึ่ง แต่จู่ๆเขาก็ได้เลิกถ่ายโดยอ้างเหตุผลไปว่าเกตแต่งตัวมิดชิดมากเกินไป และเขาเนี่ยก็แนะนำให้เกตถ่ายแนววิบวับ ซึ่งมันก็ทำให้เกตเนี่ยโมโหมากและได้ยกเลิกงานถ่ายแบบนี้ไปเลยนะครับ ต่อมาเกตได้มาหาแฟนหนุ่มที่มีชื่อว่าแมท แมทพยายามชวนเกตให้ไปเรียนต่อที่ไมอามี่ เกตได้ตอบปฏิเสธเพราะจะไปทำตามความฝัน แมทได้บอกรักเกต แต่เกตเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าในตอนเนี้ยเธอไม่พร้อม หลังจากนั้นเกตได้มาหาแม่ ซึ่งแม่เนี่ยก็ทำงานเป็นพนักงานในร้านอาหาร แม่ได้บอกให้เกตเนี่ยไปสมัครเรียน แต่ก็เหมือนเคยเกตได้ตอบปฏิเสธ พอเกตได้กลับมาถึงบ้าน เธอได้เปิดเข้าไปดูเว็บเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งพบกับเว็บที่รับสมัครนางแบบ ซึ่งมันก็ดีชนิดว่ามีที่พักและถ่ายให้ฟรีอีกต่างหาก เกตจึงรีบสมัครในทันที เช้าวันรุ่งขึ้นเกตได้รับข่าวดี ช่างภาพเนี่ยได้โทรมาบอกว่าเกตได้ถูกรับเลือก แต่จะต้องไปถ่ายแบบที่ไมอามี่ เกตดีใจมาก เพราะนี่คือโอกาสที่เธอเนี่ยจะกลายเป็นนางแบบมืออาชีพ พอเกตได้ตอบตกลงที่จะทำงาน มันก็คือจุดเริ่มเรื่องของหนังเรื่องนี้ เกตได้ทิ้งจดหมายไว้ให้กับแม่พร้อมกับออกเดินทาง ก่อนที่จะถึงไมอามี่ เกตได้ส่งข้อความบอกกับแมทว่าเธอนั้นอาจจะไปถ่ายแบบที่ไมอามี่ พอเดินทางมาถึงแบตโทรศัพท์ของเกตเนี่ยก็ดันหมด เกตได้พบกับคนที่มารับ เธอมีชื่อว่านิโค นิโคได้พาเกตมาที่คฤหาสน์แห่งหนึ่ง เธอได้พบกับช่างภาพเขามีชื่อว่าฮันเตอร์ ฮันเตอร์ได้ต้อนรับเกตเป็นอย่างดี แต่ทว่านิโคได้เผลอหยิบขนมที่มีส่วนผสมของถั่ว ฮันเตอร์ได้ต่อว่าเธอเพราะเขาเนี่ยแพ้ถั่วอย่างรุนแรง ตกดึกขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังทำอาหาร ฮันเตอร์เนี่ยได้ใช้นิโคไปซื้อของข้างนอก เกตจึงขอติดรถกลับไปที่พักด้วย แต่ทว่านิโคเนี่ยก็ได้ปฏิเสธแล้วก็บอกไปว่าเธอจะไปแค่แป๊บเดียว แล้วเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปนิโคเนี่ยไม่ยอมกลับมาสักที เฮันเตอร์ได้แกล้งดูโทรศัพท์แล้วก็บอกกับเกตไปว่านิโคลเนี่ยไม่สบายจึงขอกลับบ้านไปก่อน เขาจึงเสนอให้เกตเนี่ยนอนพักที่นี่หนึ่งคืน ทางด้านของเกตเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจ เธอจึงขอให้ฮันเตอร์เนี่ยเรียกรถให้หน่อย แต่ถ้าว่ารถให้บริการเนี่ยมันก็ไม่มี ฮันเตอร์จึงพาเกตเนี่ยมาที่ห้องพัก พอฮันเตอร์ได้หันหลังออกจากห้องไป เกตก็เพิ่งนึกออกว่าลืมกระเป๋าไว้ในบ้าน เธอรีบไปเปิดประตู แต่ทว่ามันก็เปิดไม่ออก เกตพยายามเรียกให้ฮันเตอร์เนี่ยมาเปิดให้ ทางด้านของฮันเตอร์เนี่ยก็นิ่งเฉยแล้วเดินจากไป เกตรู้ได้ทันทีว่าถูกขัง เธอรีบโทรไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ทว่ามันก็กลับกลายเป็นฮันเตอร์เนี่ยเป็นคนรับสาย แล้วในตอนนี้แผนของฮันเตอร์เนี่ยก็สำเร็จไปแล้วนะครับ ทางด้านแมทก็ได้รีบมาหาแม่ของเกต แม่ได้บอกว่าติดต่อเกตไม่ได้ แมทพยายามเข้าดูเว็บไซต์ที่เกตนั้นน่ะสมัคร แต่ทว่าเว็บนั้นก็ได้ถูกลบ ไอ พี ไปแล้ว หนังได้ตัดกลับมาที่เกต ฮันเตอร์นำอาหารมาให้กับเธอ ถึงแม้จะถูกขังเขาก็ดูแลเกตเป็นอย่างดี แล้วเกตเนี่ยก็ได้รับรู้ความจริงว่านางแบบคนอื่นเนี่ยก็โดนขังแบบเดียวกันกับเธอ แต่เกตเนี่ยก็ไม่ยอมทำตามคำสั่งของฮันเตอร์ง่ายๆนะครับ ฮันเตอร์จึงขู่ไปว่าเขาเนี่ยจะจัดการกับแม่ของเธอ จากนั้นก็สั่งให้เกตเนี่ยเตรียมตัวเพื่อไลฟ์สด พอเกตได้เห็นสิ่งที่เธอเนี่ยจะต้องทำเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยนะครับ ฮันเตอร์ต้องการให้เกตเนี่ยทำตามคำสั่งทุกขั้นตอน แต่ในขณะนั้นน่ะแม่ก็ได้ส่งข้อความมาหาเกต ฮันเตอร์ได้สวมรอยโพสต์รูปของเกต แม่ที่เห็นโพสต์ของเกตเนี่ยเธอก็ได้รีบโทรหาแมทในทันที คือแม่เนี่ยสงสัยว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับเกตนะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสงสัยเนี่ยก็คือเกตโพสต์รูปแต่ไม่ยอมรับสายของแม่ แมทจึงลองส่งข้อความไปหาเกต แต่มันก็แปลกที่เกตเนี่ยได้ตอบกลับมาว่ารักแมท เขารู้สึกไม่ชอบมาพากล คือปกติแล้วเกตเนี่ยไม่เคยบอกรักแมทเลยสักครั้ง หนังได้ตัดกลับมาที่เกตที่กำลังไลฟ์สดเป็นครั้งแรก เธอทำได้ไม่ดีนัก จังหวะนั้นเองเกตก็ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือผ่านการไลฟ์สด ฮันเตอร์รีบตัดการไลฟ์สดแล้วก็มาหาเกต เขามาด้วยความโมโห ฮันเตอร์เนี่ยก็ได้บอกไปว่าการไลฟ์สดนั้นน่ะเขาได้ตั้งเวลา delay เอาไว้ และถ้าเกตคิดจะหนี เธอก็จะกลายเป็นเหมือนคนในรูปนี้ จากนั้นฮันเตอร์เนี่ยก็ได้มาหานิโค ขณะที่ทั้งคู่เนี่ยจะร่วมรักกัน เขาเนี่ยดันบังเอิญเรียกชื่อเกต และนั่นอ่ะมันก็ทำให้นิโคเนี่ยโกรธมากเลยนะครับ ต่อมาเกตก็มีท่าทีเปลี่ยนไป เธอแสดงออกมาในไลฟ์สดได้เป็นอย่างดี แล้วยอดคนดูเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทางด้านของฮันเตอร์เนี่ยก็เริ่มชอบเกตขึ้นมาแล้วนะครับ ในเวลาเดียวกันเขาก็ได้ส่งข้อความไปหาทั้งแม่และก็แมท แต่ทว่านับวันเนี่ยนิโคก็เริ่มหึงขึ้นมาเรื่อยๆ นิโคเนี่ยจึงแอบมาหาเกต แล้วบอกให้เกตเนี่ยเลิกยั่วฮันเตอร์ซะ ทางด้านของเกตก็ได้ใช้จังหวะเนี่ยหนี แต่ทว่าฮันเตอร์เนี่ยก็ได้กลับมาพอดี เกตจึงบอกไปว่านิโคเนี่ยจะมาทำร้ายเธอ เธอแค่ป้องกันตัวไว้เท่านั้น แล้วเกตเนี่ยก็ได้รู้ว่านิโคกับฮันเตอร์เนี่ยเป็นคู่รักกัน เธอจึงเริ่มแผนการปั่นทั้งสองคนนะครับ ทางด้านแม่และแมทพวกเขาเนี่ยได้มาแจ้งความกับตำรวจ แต่ก็ได้ถูกปฏิเสธ เพราะหลักฐานเนี่ยมันมีไม่เพียงพอ ตัดมาที่ฮันเตอร์คืนนี้เขาได้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเกตเกตก็เล่นตามน้ำทำท่าทีดีใจและคล้อยตามไปกับฮันเตอร์นะครับคือสิ่งที่เธอทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อให้นิโคเห็นนะครับ เช้าวันต่อมาเกตเนี่ยได้ขอให้ฮันเตอร์จัดเตรียมอุปกรณ์วาดรูปโดยได้อ้างว่าเธอจะใช้มันในการไลฟ์สดครั้งต่อไปทางด้านของฮันเตอร์เนี่ยก็ได้ชอบไอเดียนี้มากเลยนะเขาเนี่ยจึงสั่งให้นิโคออกไปซื้ออุปกรณ์พอนิโคได้ออกไปฮันเตอร์เนี่ยก็ได้กลับมาหาเกตอีกครั้งเขาได้บอกเธอว่าจะพาออกไปข้างนอกเพื่อให้เกตเนี่ยเลือกซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆตามใจชอบแต่มันก็มีเงื่อนไขถ้าเกตเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยจะจัดการทุกคนพอมาถึงร้านเกตเนี่ยก็ได้ส่งสายตาให้กับพนักงานและได้เข้าไปลองเปลี่ยนชุดเกตได้บอกให้พนักงานเนี่ยนำเสื้อไซส์อื่นมาให้กับเธอฮันเตอร์ที่รู้ทันเนี่ยเขาได้รีบเข้าไปหาเกตแล้วก็ได้พบว่าเธอกำลังเขียนข้อความขอความช่วยเหลือฮันเตอร์ที่เห็นเนี่ยเขาก็โกรธมากจึงพาเธอกลับบ้านไปเลยนะครับพอกลับมาถึงฮันเตอร์เนี่ยก็ได้บังคับให้เกตไลฟ์สดในทันทีเกตพยายามขอโทษแต่เขาเนี่ยก็ไม่ยอมฟังเลยนะแล้วครั้งเนี่ยเกตก็ได้ถูกทำร้ายผ่านทางไลฟ์สดด้วยนะครับ ในเวลาเดียวกันเพื่อนของแมทคนหนึ่งเนี่ยก็ได้มาเปิดไลฟ์สดของเกตเนี่ยให้แมทดูแมทจึงรีบส่งข้อความไปที่เบอร์ของเกตในทันทีทางฮันเตอร์เนี่ยจึงรีบมาหาเกตและบอกให้เธอเนี่ยโทรไปบอกกับแมทเกตได้บอกกับแมทว่าเธอนั้นน่ะสบายดีและก็ได้ทิ้งท้ายไปว่าเธอนั้นน่ะรักแมททางด้านของแมทเนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยนะว่าเกตเนี่ยกำลังถูกบังคับเขาบอกให้เพื่อนเนี่ยหาข้อมูลคนที่ลักพาตัวของเกตไปทางแม่ก็ได้ไปแจ้งตำรวจอีกครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธเหมือนเดิม หนังได้ตัดกลับมาที่เกตคราวเนี่ยฮันเตอร์ได้สั่งให้เธอเนี่ยละเลงสีบนตัวตัวของเกตก็ได้กลั้นใจทำด้วยความเสียใจในคืนนี้เกตก็มีแผนโดยการทำให้เครื่องตรวจควันไฟเนี่ยทำงานหลังจากที่เครื่องตรวจควันไฟดังขึ้นเนี่ยฮันเตอร์ก็ได้มาจริงๆในจังหวะที่ฮันเตอร์ไม่ได้ระวังตัวเนี่ยเกตก็ได้ทำร้ายที่ตาจากนั้นเกตก็ได้มาที่บ้านเพื่อจะเอากุญแจแต่มันนะก็ไม่เจอเธอได้หยิบขนมที่มีถั่วและได้โทรหาตำรวจแต่ทว่าฮันเตอร์เนี่ยก็ได้ตามมาจนทันเขาได้จับเธอไปขังอีกครั้งไม่นานตำรวจเนี่ยก็ได้มาที่บ้านของฮันเตอร์ตำรวจนายนี้ได้ขอตรวจห้องโดยไม่รู้เลยว่าเกตนั้นน่ะอยู่ในห้องนี้และทว่าตำรวจเปิดประตูเมื่อไหร่ฮันเตอร์เนี่ยก็พร้อมที่จะปิดชีวิตตำรวจทันทีจังหวะนั้นเองตำรวจเนี่ยก็ได้รับวอวิทยุให้ไปที่จุดเกิดเหตุละแวกนั้นซึ่งเกตเนี่ยก็ผิดหวังที่จะหนีอีกตามเคยเช้าวันรุ่งขึ้นฮันเตอร์เนี่ยก็รีบไปเตรียมหลุมไว้สำหรับเกตซึ่งในตอนเนี้ยเขาก็ไม่ต้องการเกตอีกต่อไปฮันเตอร์ได้พบนางแบบคนใหม่แต่มันก็เป็นแผนของแมทและเพื่อนนะครับจากนั้นฮันเตอร์ก็ได้ไปบอกนิโคให้ไปรับนางแบบคนใหม่พอนิโคไปถึงที่จุดนัดพบเธอก็ไม่เจอนางแบบนิโคได้วนรถกลับบ้านแต่ทว่าก็ได้ถูกแมทเนี่ยแอบตามมาด้วยแมทได้แอบเข้าไปในบริเวณบ้านขณะที่กำลังจะเข้าไปช่วยเกตเขาเนี่ยก็ได้ถูกฮันเตอร์เนี่ยทำร้ายจากด้านหลังจนสลบไป หลังจากนั้นฮันเตอร์เนี่ยก็ได้พาเกตมาดูแมทและบังคับให้เธอเนี่ยไปเตรียมตัวไลฟ์สด เกตได้กินขนมถั่วที่เก็บไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าไปจูบฮันเตอร์ ทางด้านฮันเตอร์ก็ได้มีอาการแพ้ถั่วอย่างรุนแรง เกตจึงใช้จังหวะเนี่ยพาแมทหนี ส่วนฮันเตอร์ก็รีบกลับมาที่บ้านเพื่อหายารักษา แต่ทว่านิโคเนี่ยก็ได้โยนมันทิ้งลงไปในอ่างล้างจาน เขาแค้นมากกับการกระทำของนิโคจึงตัดสินใจปลิดชีวิตเธอ ทางด้านของฮันเตอร์ที่ไม่มียาแล้วเนี่ย เขาก็เลยเดินออกมาเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปหนึ่งปี แม่เนี่ยได้เป็นทนาย ส่วนตัวของเกตเนี่ยก็ได้เป็นนางแบบชื่อดัง แล้วหนังก็ได้ตัดจบ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ